ได้บ่ได้บ่ได้บ่
เอ๊
เรียบร้อยอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหมโอ้ยโอ้นี่นี่เอาอุ้ยเรียบร้อย
เงินทางตะบะทองบ่ทัน
วันนี้เราก็มาจูบมือที่สองดูดปลาดูดปลา
ลงที่เศร้าแล้วก็หนาว
ดุดสม
ลงแล้วนะพยานมันยังว่าหนาวจัง อ้ายเถียงยังไข่
ต่อกับปลาอืมเดี๋ยวอุ้ยหัวเหรอบ่ดึงขึ้นไปอีกบ่ไปมันคอดหันนะ
โอ้ยไปซักลักตัวนะโอ้ยไปซักลักกันตัวนะไปคน
มาวันนี้มาต่อ อี พี สามเนาะวันนี้ก็จุกลูกที่สามอีก จุกลูกนี้อ่า
แนวได้แนวได้ต้มเว้ย
หกหน่อยหนึ่งเนาะพอขี่อะไรงมเข้าไปดูกลัวมันลอยออกแล้วโดดเข้าไปข้างในออกแล้วปะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
นี่
ยังวะมันโดดออกกันวะนี่เย้
ลูกกินห้อยกูกินฮะลูกได้ลองซ่องเหนือบ่ว่าถึงนะมั้ง
ก็ยังบ่คอวะเขาเอาบ้าวะเออว่ะ <laughs> ได้เซยว่ะได้เซยว่ะ <laughs> เอาเรื่องว่ะ
ใส่เบ็ดบ่มีเหยื่อ เราก็หนาวเราใจยังบ่
ได้มาหรือบ่มา
ไอ้ก็ไฟมันเบิ่งเลย
เห็นว่าปลาคอนะนอนพลออยู่คือจะเบิ้ลเนาะอุ้ยมัน
มีข้าวมาบรรลุให้กูจับอยู่บ่
นี่นี่อุ้ย ตัวสำคัญแล้วเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จับปุ่นว่ะ ฮึบ อุ้ย
มือสี่
ยอด
พักแต่มือสี่โอ้ย เอาไปก่อนเลยนี่
นี่เนาะมือจับ ฮึบ
งึบ
บ่ได้
สิบพัน นี่แหละ
มาเดียวเลย <laughs> เรียบร้อยประทันนะจ๊ะอันนี้ห้าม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 นั่นเอาบางนั้นบางนี้บ่ได้เอาบางนั้น
พูดทางนารัดแล้วพูด
ได้บ่ได้บ่ได้บ่
เออ
เรียบร้อยอืม
สำหรับมืออาชีพสำหรับมืออาชีพ
สำคัญนะเนาะวันนี้สำคัญ
ไงก็แค่คุย
เน้นๆเลย
น้ำลายไปได้อยู่เถอะ
ของน้อยๆ
บอกอีกบอกเอาไปพูดแหละ
<laughs> มื้อนี้บ่ได้จับนะมัน จับกล่องอย่างเดียว น้องกำลังโบก นี่เนาะปลาดุกลาย ปลาดุกก็ลายอยู่ ตอนนี้เขากำลังตักเอาตักออกแต่แต่ ปากโฟม พอดีโฟมมันดูดเอาปากเข้าไป มันตันมันตันโฟม
คือรู้ลูก
อุ้ย ปลาขาวปลาปากนี่ เอ้ยบ่ทัน อันนี้ปลาขอ อ้าวปลาขอตาย
มาตะวิ่งนะไปไปตะวิ่งมาไปมาตะวิ่งนะ
อืม
ผู้ที่พัดอยู่ในเงาใหม่
ตอนนี้ทำการนำเอียน <coughs>
อาจารย์เดมัดกัดปากเท่
ไอ้ชาติเห็นอีกบ่ อุ้ยตอนนี้ทำการนำเอียน
อาจารย์หมาเด้หมัดกัดปาก
นี่ป้า อุ้ย ตอนนี้กำลังคัดเอาปลาอยู่เนาะตามหู นี่
เขาเขาก็บอกคือกัน
ที่ให้มนทำต้องคนของมีบางได้เขาจะกด
เอาขอ
เขาเที่ยง
แม่ละบ่ยอมแล้ว เอาพอมาอย่างนั้นมาใส่
พอหัว ต่อน้องอีกอันหนึ่งเนาะ ต่ออีกจุกลูกหนึ่ง
เห็นว่ามันดัง
อืม ใกล้สิแล้วแล้วเนาะ
ตักปลาซิวก่อนหมดตักปลาซิวนะ
ตักก่อนย่อย่อโป้มขึ้นแล้วก็ตักเอาป้าหาก่อนน่ะ
โอ้ยทอหัว
เอามาใส่ทางใส่ทางทาง มันป้าไม่แห้งลามเขาโป้มฮะ
คือสิแล้วแล้วเนาะ เด้ในก้นไอ้อิดนะ โอ้ตัวใหญ่อยู่เด้
ชอบแล้วได้ของใครของมัน
<laughs> นี่ใช้บางได้ตัวบ่เจ้าว่ามันอยู่ในมุงได้ก่อนในมุงตีนใช่ไหมมันเข้าโกนมั้
เอา
นี่นะมึงกว่าทมแหละค่อยนั่นแหละ
นี่ เอาก็เข้าไปถอกมันในลงมาแต่
ฮะ
ป่า
ทำงานกำลังขุดเอียนเนาะ เจอเอียนไงสำเคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม โอ้ย โอ้ยเอียนดูตัวใหญ่ขนาดนี้ เจ๊ถ่ายอยู่
เอาดึงขึ้นตี
จังเลยละเอียนอยู่อุ้ย แม่แม่
ไปเรื่อยๆ
โอ้มันลุบลงแล้วแหละผมลงลุมแล้วมันลงลุมแล้ว
ลงพี่แรกพูดพูด
เออ
จับพี่จับพี่จับพี่จับ
อะไร นี่นี่เอ้า
ไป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 
คลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะอันนี้เราก็ งุมเรียบร้อยแล้วอันนี้คือปลาที่ใดเนาะ ปลาซองน้องที่รวมกันก็ถือว่าหลายเติบประมาณสิบกว่าโลเกือบยี่สิบโลพู้นแหละ ขอบใจที่เขามาเบิ่งมาชมเนาะ คลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้แหละบ่มีหยังหลาย นี่คือคลิปดูดปลาซื่อ
ไทยเอง อีดามันก็อยากได้นี่อีดานี่แล้วก็เอื้อยอ้ำมาล่าค่ะแม่นนั่นคอยหู
หอนบ่โล
<laughs> แล้วบ่ได้อึดผู้สั่งหยังว่าแหละ
ไปแล้วนะ
สอง สาม